สวัสดีครับ จากคลิปก่อนนะครับผม Toyota Alphard นะครับ กับอาการนะครับวิ่งแล้วดับนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ตรวจเช็คนะครับ ก็มีชุดปั๊มติ๊กนะครับผม ที่เสียหายนะครับ <coughs> แล้วก็มี หัวเทียนนะครับ หัวเทียนใส่ผิดเบอร์มานะฮะ ลูกค้าใส่ร้านทั่วไปนะครับ แต่ว่าเบอร์ไม่ตรงนะครับผม ทางเราได้ เช็คเลขตัวถังนะครับ แล้วเบิกให้ใหม่นะครับผม แล้วก็มีชุดปั๊มติ๊กนะ เดี๋ยวเรามาดูปั๊มติ๊กเก่านะครับ อันนี้จะเป็นชุดปั๊มติ๊กเก่านะครับผม ข้างในดำสกปรกมากนะ ครับนี่ กองละเอียดนะครับ ที่ปั๊มติ๊กนะฮะ ส่วนนี้คือ คราบสกปรกนะครับ ที่ออกมาจากตัวปั๊มติ๊กนะครับ คือสกปรกมากนะครับผม ทำให้ ปั๊มติ๊กทำงานหนักนะครับ พอร้อนจัดๆแล้ว ตัดการทำงานนะครับผมทำให้รถวิ่งไป มีอาการสั่นดับนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องรอให้ปั๊มติ๊กเย็นนะครับ ถึงจะสตาร์ทติดได้นะครับผม ครับ ชุดนี้นะครับสั่งเบิกนะฮะเฉพาะชุดปั๊มติ๊กนะครับเกือบ 30,000 นะฮะ ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ใช้รถนะครับใน Toyota Alphard นะครับผม